สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับคาเซมิโร่ครับอาจจะโดนลดค่าเหนื่อย หากว่าแมนยูไนเต็ดไม่สามารถคว้าสิทธิ์ไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้ คาเซมิโร่ครับย้ายจากเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว 70 ล้านปอนด์เซ็นสัญญากับแมนยูไนเต็ดเป็นระยะเวลา 4 ปีด้วยกัน โดยเขาจะได้รับค่าเหนื่อย 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ หรือราว 16.5 ล้านบาทแมนยูไนเต็ดครับมีโอกาสที่จะลดค่าเหนื่อยของเขา หากไม่สามารถคว้าแชมป์ที่ตั้งเป้าเอาไว้เดอะแอตแลนติกครับรายงานว่าคาเซมิโร่จะโดนลดค่าเหนื่อยหากแมนยูไนเต็ดไม่ติดท็อปโฟร์คาเซมิโร่ครับจะได้รับรายได้เท่ากับสมัยที่เขาค้าแข้งอยู่กับสโมสรเรอัลมาดริดหากว่าแมนยูไนเต็ดไม่สามารถคว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้แมนยูไนเต็ดจำเป็นที่จะต้องลดภาระของทีมเหมือนกับในรายของคริสเตียโนโรนัลโดโดยโรนัลโดครับลดค่าเหนื่อยมาแล้ว 25% จากเดิม 480,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ลดลงเหลือ 360,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์หรือ 15.84 ล้านบาทต่อสัปดาห์นั่นเองก็คาซิมิโร่ครับอาจจะต้องโดนลดค่าเหนื่อยกันเลยทีเดียวหากแมนยูไนเต็ดไม่สามารถบรรลุเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้นั่นเองงานนี้ก็ต้องติดตามมันต่อไปนะครับอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย